กำลังสิขุดหน่อแป้นปลายหน่อใหญ่หั่น ขุดลงไปก็เจออีกหน่อหนึ่งหน่อขาว เจอหน่อนางดินเลยบัดนี้ อู้ช คักอหลีหน่อบักยาวเลยสองหน่อนี่ น่ะ คักๆอหลีมื้อนี้ได้หน่อคักอหลี
อ่อน
สบายดี
สบายดี
สบายดีเมิดสุผู้สุคนสบายดีทางพี่น้องฝั่งไทยและทางพี่น้องฝั่งลาว มื้อนี้มาพบมาพ้อกับบ่าวสิทธิ์และสาวละเทิงอีกครั้ง มื้อนี้พากันมาหาหน่อไม้ไผ่ หาอยู่ป่าเก่านั่นแหละป่าเก่าแต่หาแต่ละเทื่อหั่น มื้อนี้เช่นเคยพากันมาหาหน่อไม้ไปขาย เข้าไปขายอยู่ตลาดเวียดคือเก่า หวังว่าสิได้มื้อนี้มาก็สวยแหน่แล้ว ประมาณเจ็ดโมงเนาะแดดก็เริ่มออกแล้ว เอาไปลุ้นไปรับชมนำกันว่าทางบ่าวสิทธิ์กับสาวละเทิงสิได้หน่อไม้ไปขายบ่ ไปเข้าไปเบิ่งนำกันเลย
ไป
เป็นปลายแล้ว หน่อบักยาวๆเลย ขัดแล้วขัดแล้ว อืม หน่อแหลมๆยาวๆคักๆเลย เอาถมก่อน หน่อบักใหญ่เลย
คือนี่นะ
โอ้ยตกน้ำ ตกน้ำ
โทรศัพท์
ค่อยนี่แหละตกน้ำ
เอาเสียมไปด้วย ขุดเสียม
อ่าได้แล้วเนี่ย
ขุดเอา ได้พอน้ำมัน
ไปเอาเบื้องพุ่นเนาะนะ เอากิ่งไปเบื้องพุ่น ขาดแล้วขาดแล้ว ออกมาเลยมันนี่ เอาฮะโอ้หน่ออวบได้ท่านผู้ชม
อ่อนนี่ ก็ก็ก็ลากลาก
ขาดแล้ว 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 หน่ออวบ หน่ออวบหน่ออวบเลย ท่านผู้ชมเอ้ยหน่ออวบคักเลย หน่อเป็นไป หน่อยอดแดงนี่ บ่ส่งสิใหญ่ดอก หวังไว้หวังไว้ใหญ่หั่นแหละฮั่น อีกหน่อหนึ่งอีกหน่อหนึ่ง สองหน่อเลยนี่ นี่ อืม โอ้อยากแตกเลยได้นี่ มีห้อยแตกเลย เอาแต่หน่อเดียวนี่เนาะหน่อนางดินหน่อนี่ จงไว้จงไว้ ถมถม จงไว้อย่างเดียวบ่พอต้องถมพร้อม เฮ้อ ได้สี่หน่อเลย มีแต่เอาไปปอกเปลือกขายหมดนี่ ถ้าบ่ปอกเปลือกแล้วขายบ่ได้ดอก มันจะไปปอกเปลือก ปอกเปลือกใส่ถุงยางแล้วก็ไปขายอยู่ตลาดเวียดนาม
อืม
กำลังสิขุดหน่อแป้นปลายหน่อใหญ่หั่น ขุดลงไปเจออีกหน่อหนึ่งหน่อขาว เจอหน่อนางดินเลยบัดนี้ จะมาคักอะไรอยู่ซ้อนกันเลย
ขับเลยเนาะ โอ้โห
ยังบ่ขาดยังบ่ขาด
ยังอยู่ บ่ขาดซ้ำ อืม ขาดไปติ อืม
ขาดแล้วโอ้หน่ออวบเลยท่านผู้ชม หน่ออวบไปเลยจังพ่อแล้วจึงสับยาก เอาเอาอีกหน่อหนึ่ง
มันสิขาดแล้วแหละ ลองเบิ่ง
โอ้ยคักอะลีหน่อบักยาวเลยสองหน่อนี่น่ะคักๆอะลีมื้อนี้ได้หน่อคักอะลี
อืม
หน่อใหญ่เติบ
บ่เห็น
ถึกแล้วฉันนั่นแล้วพอดีหักเอาเลยอยู่ไปนะอื
อืม
มมันบอกเขาไอ้ช่วยเลยหน่ออวบๆเลยอวบคักอะลีหน่อนี่ฮอตะอวบอะลีนี่ผลงานในมื้อนี้ของบ่าวซิดกับสาวละเทิงพอได้เอาไปขายอยู่เอาฮอดนี้ก็บ่มีหยังหลายบ่าวซิดกับสาวละเทิงขอลาไปก่อนสบายดี
สบายดี
ไปพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
บาย